ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งบุญในปัจจุบันชาตินี้ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้ชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวบริบูรณ์ตลอดไป ถึงพร้อมด้วยสมบัติมหาศาล ไหลมาเทมาติดตามทุกภพทุกชาติ ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ